ครับ อยู่กับรายการ
พบ รายการ
สคริปต์เอ้ยรายการศิริกุลภาษาได้ครับ
ใช่ค่ะ
พิมพ์แค่ศิริกุลเท่านั้นครับ
ใช่ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ถ้าเป็นภาษาไทยอาจจะไม่ค่อยเห็นนะคะ
แบบเอือ
วันนี้หมูน้อยมาแปลกๆนะคะ
ก็เป็นตลกฮาๆนะครับ
ใช่ค่ะ วันนี้เรามา
เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการของเราเป็นที่เดิมกับไอ้เครื่องนั้นนะที่ชื่อว่าอะไรนะ
ใช่ ที่ชื่อว่า G อะไรแหละ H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  มีแต่ตัว H นะคะ แต่ถ้าอยากให้ดีต้องไปคลิปรุ่งฤดีนะคะ
แล้วก็ถ้าคุณอยากเจอรายการของแม่ก็พิมพ์คำว่า น้องหม่อนร้อง อะไรนะ
น้องหม่อนร้องเพลงรักเดียวนะคะ หรือว่าน้องหม่อนท่องกอเอ๋ยกอไก่นะคะ
ใช่
น้องใบหม่อนท่องกอเอ๋ยกอไก่นะคะ
แล้วก็จะ
ค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาปั้นกันเลยค่ะ
เดี๋ยวลืมบอกไปครับขอบคุณท่านผู้ชมครับที่กด subscribe ผมแค่3 คนเอง แล้วก็เมย์ก็กดรายการผมผมก็กดรายการเขา
ใช่ค่ะ แต่คลิปของน้องหม่อนนะคะ 4 คนแล้วค่ะ 4 คนแล้วนะคะ เป็นไปได้อยากให้เยอะกว่านี้นะคะ
แต่ตอนนี้ subscribe ผมเท่า4 คนเหมือนเท่ากับ แม่ของมิ้นเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณมิ้นครับ
ใช่ค่ะ นี่ได้มาแล้วคือจาน
ถ้าจบคลิปบอกว่าฝากกด subscribe ผม เนี่ยตรงนี้
นี่คือจานนะคะ
โอเคนะครับ วิธีของผมจะสร้างเป็นลูกกวาด
เมื่อกี้หมูน้อยชี้แมงนะคะ แมงมันจะมาจับกล้องนะคะ
เนี่ย
<laughs>
วันนี้เราจะมาผมจะทำลูกกวาด แล้วผมมาโชว์ของกันก่อน อย่างแรกครับ ต้องขออภัยครับเพราะว่ามีรถซิ่งผ่านมานะ
ใช่ค่ะ ต้องขออภัยมากเลยค่ะ
นี่ตัวตุ๊กตา
นี่
แล้วก็งูครับ
ไม่ใช่ตัวตุ๊กตานะคะ มันคือนกฮูกค่ะ
นกฮูกตาโตครับ
ง
งู
ู
อันนี้ถ้วยที่ผมประดิษฐ์เองครับ
นี่ก็คือจาน
จ้า ผมจะทำลูกกวาด ส่วนคุณทำลูกอม
จะทำลูกอมนะคะ ลูกอม ใครเคยเห็นลูกอมที่อยู่ตามงานบ้างคะ ที่มันจะเป็นแบบกลีบๆสวยๆงาม
นะครับ ใครเคยกินโฟกัสก็รู้จักแหละ โฟกัส ลูกอมมีหลายอย่างนะครับ แบบของเด็กของผู้ใหญ่มีหลายอย่างนะครับใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ลูกกวาดก็ อร่อยอร่อย
ลูกกวาดก็เป็นของเด็กทั้งของผู้ใหญ่เลยนะคะ เพราะว่าพ่อมินก็ชอบกิน แม่มินก็ชอบกิน มินเองก็ชอบกิน
ผม
นี่ ปั้นไม่เป็นนะคะ ที่ตรงกลางมันจะเป็น <laughs> อะไรล่ะ มันจะตรงกลางมันจะเป็นลูกอม แต่ข้างๆมันจะเป็นกลีบกลีบกลีบเนี่ย ปั้นไม่เป็นนะ
มาทำสับปะรดแล้วกัน
นี่นะคะก็จะเอาแค่นี้ก่อน
นี่ สับปะรด
วันนี้หมูน้อยเป็นไข้นะคะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยสบายดูจากเสียง
มาวางกับจานจะได้เป็นอย่างนี้ นะครับ
ปั้นอะไรอีกดีหาสิ่งแวดล้อมข้างๆแล้วก็ปั้นว่า
ปั้นอะไรดีนะครับ
ปั้นอะไรดีนะปั้นโต๊ะ ไว้ปั้นเก้าอี้พูดผิด มินจะปั้นเก้าอี้นะคะ
เฮ้ย
หนูน้อยปั้นอะไรก็เรื่องของเขา
อ๋อผมปั้นโต๊ะครับ
โอเค
จะได้คู่ควรกันจะได้โต๊ะมารวมกับ
ใช่
เก้าอี้มารวมกับโต๊ะจะได้เป็นที่นั่งแล้วก็ที่กินอาหาร
ใช่ ใช่
แล้วก็เราจะทำอาหารคือ
ใช่ข้าว <laughs> ข้าวเปล่านะคะ
ข้าวเปล่าประโยชน์ไร้ประโยชน์ แต่ข้าวก็หายากใช่ไหมครับ
ข้าวก็หายากเหมือนกันนะคะ
ชาติหน้ากว่าจะหาเราให้ได้ก็ ต้องใช้เป็นเวลานาน
คำเตือนเหมือนเดิมนะคะว่า
มีคำหยาบคาย
ใช่ค่ะ
บางทีอาจจะมี
คำหยาบนะคะ
แต่ ดีน้ำมันตก
แล้วก็คำเตือนด้วยนะคะว่าดินน้ำมันกินไม่ได้นะคะเด็กๆ
ครับเด็กที่อายุต่ำกว่า3 ปีควรได้รับคำแนะนำครับ
ใช่ เพราะว่าน้อง
เพราะว่าบางคนอาจจะทำอย่างนี้ครับ
บางคนอาจจะนึกว่ามันเป็นขนมสีแปลกๆเอ้ยขนมสีชมพูสวยจังเลย
ก็เลยอ้ำเข้าไป
ลองชิมดีกว่าก็เลยอ้ำเข้าไปเลย
แล้วก็ติดคอตาย
ใช่
อย่างไร้ประโยชน์
ก็อาจจะเสียชีวิตได้
ชีวิตก็เป็นได้
ใช่
บางคนก็
ไม่นอกเรื่องปั้นต่อค่ะ
ใช่ครับนอกเรื่องไปแล้วเนี่ย
เห็นนอกเรื่องนานแล้วค่ะ
โอ้โต๊ะต้องแผ่นใหญ่นะเนี่ย
เก้าอี้แผ่นน้อยๆเองนะ
โอ้โหก็เป็นโต๊ะใหญ่
ประตูเอ๋ต้องใหญ่มาก วันนี้แม่มิ้นไม่อยู่นะคะก็เลยไม่มีเวลาทำคลิปแม่มิ้นจัดห้องอยู่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซื้อโซฟามาใหม่แล้วต้องจัดห้องนะคะ
แล้วก็ซื้อโต๊ะสีเขียวมาใหม่เลยครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราคลิปต่อไปเลยนะมาดูกันครับ
ใช่
แต่ข้ออ้างก็คือเครื่องมิ้นแบตหมดครับ
ใช่ค่ะ
แต่เครื่องนี้ดีกว่า
ใช่ค่ะเพราะเครื่องนี้มี81เลย ก็เลยเอาของหมูน้อยก่อนก็แล้วกัน
นะ แต่ลืมไปเราจะทำคลิปทุก วันศุกร์
โอ้เจ็บว่ะ
ลืมบอกไปค่ะเราจะทำคลิปทุกวันเสาร์
<laughs> รู้สึกว่าเจ็บ ทุกวันเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์ตอนช่วงเย็นๆนะคะ
ครับ สำหรับมินนะส่วนผมก็ทุกวันเลยตอนเย็นนะทุกวันเลยครับ ทุกวันของตอนเย็นนะทุกวันเลย นะบางคนอาจจะงงว่าไอ้ทุกวันคืออะไรวะ ถ้าคนเป็นอย่างนั้นก็
เด็กๆนะคะเด็กๆอาจจะไม่รู้ว่าทุกวันคืออะไร
ทุกวันคือ
ทุกวันคือทุกวันที่เราไปเรียนนะคะเราไปเรียน ทุกจันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เสาร์อาทิตย์ก็อาจจะมีคนไปเรียนเสริมก็ได้
ก็คือ
เช่นหมูน้อย จ้าเดี๋ยวรอก่อนนะคะ
ครับต้องขออภัยครับตะกี้มิ้นไปทำงานกับแม่
ใช่ค่ะเพราะว่า
ก็ไม่นานหน่อยนะใช่
แค่วิเดียวด้วยไม่ใช่วิเดียวละ1 นาทีนะคะ แค่ไปล้างผ้า
แต่อย่างนี้นะที่ผมตัดไว้เนี่ยถ้าผมไม่ตัดนะท่านผู้ชมผมบอกมาสักทีทีว่ากูจะดู
ใช่ค่ะ คุณผู้ชมน่าจะบอกว่าจะให้ฉันมองไอ้พวกนี้หรือไงเนี่ยไอ้สีดำๆพวกเนี้ย
ใช่ครับท่านผู้ชมคงคิด
แต่วันนี้อาจจะเป็นตอนกลางคืนอาจจะ
ไม่ค่อยเห็น
อัดคลิปอีกก็ได้นะคะ
นะครับแต่ลืมบอกไปทุกวันน่ะเราจะถ่ายคลิปทุกตอนเย็นนะครับจันทร์ถึงศุกร์จะตอนเย็น
ใช่ค่ะ กลางวัน
เอาเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะครับยาวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ยาวยันเย็นเลยแหละ
ใช่ค่ะ
ยัน2 ทุ่ม 3 ทุ่มนู่นนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อวานนี้หมูน้อยก็กลับ2 ทุ่มเลยนะคะ
ใช่ครับเพราะว่ามาทำคลิป ทำคลิปกันยาวนะ
นี่ลงเนี่ยหมูน้อยลงทุนกลับบ้านช้าเพราะ
แต่ลืมบอกไป
เพื่อแฟนเลย
ผมมีของพิเศษที่ตามทางได้ก็คือแต่
ไฟฉายย่อส่ว
เดี๋ยวผมร้อยสอดก่อน
น
ไอ้น้องจิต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 ว้าว
อ้าวหมูน้อยทำไมเหลือตัวแค่นี้
เฮ้ยอย่า เอาไม่ใช้
เอาไฟฉายขยายส่วนมาจงโตขึ้น
จีโอ๊ะ นั่งดีกว่าเย้ โอเคมา
<laughs> เล่นจนเพลินไปละ
เล่นเป็นโดเรมอนซะละ
เล่นเป็นโดเรมอนจะปีดีดาเกนมาโดโดโด
ไม่ใช่ครับ โนมิตะต่างหากแล้วครับ อันนี้คืออะไรนะครับ ลูกกวาด
ใช่ค่ะปั้นไม่เป็น
ก็เลยเป็นอย่างนี้
ใช่
เดี๋ยวเราร้องเพลงไปด้วยกันนะครับ
โดตามีดีดาเกนมาดีดูดูเอบิแกดีดาเดดมันเดดดูเดดู
แล้วบอกไปครับการ์ตูนโดเรมอนดังมากครับ
ตึ้งเจตุปีตุดีโดปิตาปิตาย
ตาอีนา
ไอ้กัดกุตา
โดมิตะเป็นคนที่ไม่ตั้งใจเรียนสอบได้สูงคะแนนทุกวัน
ใช่ค่ะแต่ก็โดนใจแอนทำร้ายทุกวัน
แล้วก็โดนซาริโอโกหกด้วย
ตกลงเราจะเป็นโดเรมอนกันเหรอคะเราจะไม่อัดคลิปกันเหรอคะ
อุ้ยลืมไปถ่ายคลิปอยู่ กำลังทำ
โดมิตานี่ละเอาอีกแล้ว
คน
คัดก่อนนะคะ
หรือบอกไปครับเราจะมาดูน้องหม่อนกันครับนี่ครับคือตัวจริง